สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องของ Hi Phiew Freshy Mouth Wash ค่ะ เขาเป็นผลิตภัณฑ์บ้วนปากค่ะ เป็นน้ำยาบ้วนปาก ความโดดเด่นของผลิตภัณฑ์ก็คือ 1 ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากธรรมชาติจริงๆนะคะ เป็นสมุนไพรธรรมชาติไม่ได้มีพวกแอลกอฮอล์ 0% แอลกอฮอล์เลยค่ะตัวนี้ อันที่ 2 คือก็จะช่วยระงับกลิ่นปากในลำคอ แล้วก็ลดการสะสมของแบคทีเรียในช่องปากและลำคอด้วย แล้วก็ทำให้ลมหายใจเนี่ยหอมสดชื่น สารสำคัญที่อยู่ในตัว Hi Phiew Freshy Mouth Wash ตัวนี้ก็คือสารสำคัญพวกชาเขียว bamboo ก็คือเยื่อไผ่พวกนี้ซึ่งอย่างเช่นชาเขียวมันก็มีสาร epigallocatechin gallate หรือคาเตชิน ตัวนี้คือเป็นสาร antioxidant ที่มีอิทธิพลสูงคุณภาพสูงนะคะที่อยู่ในชาเขียวนะคะ antiseptic ตามธรรมชาติก็คือช่วยเรื่องของลดอาการอักเสบระคายเคือง หรือว่าลดอาการแบบฆ่าเชื้อตามธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นลดไม่ให้แบคทีเรียมันโตอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะคะอันนี้คือเป็นตัวคาเตชินของชาเขียว